ต่อเลยค่ะ 2012 ปฏิบัติการพลิกชะตาโลกจากสถิตธรรมเพ็ญสุข เซิร์น ความอหังการมนุษย์ หรือจะท้าทายอำนาจพระเจ้า ความลับของการกำเนิดโลก จักรวาลและปริศนาหลุมดำเป็นที่กังขาของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก จนอดไม่ได้ที่ต้องทดลองทางฟิสิกส์ครั้งใหญ่ของมวลมนุษยชาตินั่นคือการจำลองจักรวาลเมื่อประมาณ 13,700 ล้านปีก่อนมาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม อาคารมหึมาตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงเจนีวาใกล้กับชายแดนประเทศฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ เป็นทั้งสำนักงานใหญ่และเป็นที่ตั้งของห้องปฏิบัติการนิวเคลียร์ฟิสิกส์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเซิร์น มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอยู่กว่า 3,000 คนเป็นองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศในทวีปยุโรป เพื่อวิจัยและพัฒนาทางด้านนิวเคลียร์ที่มีประเทศสมาชิกก่อตั้งทั้งหมด 12 ประเทศ ปัจจุบันมีสมาชิก 20 ประเทศสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์หน้าที่นะคะ หน้าที่หลักของเซิร์นคือ จะเตรียมเครื่องเร่งอนุภาคและโครงสร้างต่างๆที่จำเป็นเพื่อการวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาค ปัจจุบันเซิร์นได้ติดตั้งเครื่องเร่งอนุภาคขนาดใหญ่ The Large Hadron Collider หรือ LHC ลึกลงไปใต้ดินเฉลี่ยประมาณ 100 เมตร บางจุดลึกถึง 175 เมตร แต่บางจุดลึกลงไปใต้ทะเลสาบเจนีวา 50 เมตร ภายในอุโมงค์ใต้ดินขนาดใหญ่ขนาดยักษ์รูปวงแหวนที่มีขนาดเส้นรอบวง 27 กิโลเมตร มีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่ใต้ดินระหว่างรอยต่อพรมแดนประเทศฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ บริเวณทะเลสาบและเทือกเขายูรา ซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก การก่อสร้างเริ่มขึ้นในปีค.ศ. 2001 หรือพ.ศ. 2544 แล้วเสร็จในปีค.ศ. 2005 หรือพ.ศ. 2548 มีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างทั้งสิ้นประมาณ 14,000 ล้านบาท เมื่อเรื่องราวของเซิร์นได้รับการเผยแพร่สู่สาธารณชน ผลตอบรับมีทั้งเห็นด้วยและคิดค้านแต่และคัดค้านแต่ถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกตื่นเต้นกันมากมาย เนื่องจากเป็นสิ่งท้าทายความสามารถของมนุษย์เดินดินทั้งหลายทั้งจะได้แก้ไขความลับของบิ๊กแบงที่เป็นข้อสงสัยของบรรดานักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ยังหาคำตอบของการกำเนิดจักรวาลไม่ได้แม้ว่าทฤษฎีบิ๊กแบงเป็นทฤษฎีที่ได้รับการเชื่อถือและยอมรับมากที่สุด เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การกำเนิดจักรวาลแต่องค์ความรู้ของมนุษย์ที่มีอยู่ สามารถศึกษาจักรวาลได้น้อยนิดเพียง 4% เท่านั้น ความคาดหวังของเซิร์นก็คือทำการทดลองเครื่องเร่งอนุภาคหรือ LHC เพื่อจับดูว่าหลังจากเกิดการระเบิดครั้งใหญ่และ จะเกิดเหตุการณ์ใดตามมา และค้นหาคำตอบของจักรวาลที่ยังมืดแปดด้านอีกกว่า 90% การสร้างเครื่องเร่งอนุภาคหรือ LHC ด้วยการจำลองจักรวาล อันประกอบไปด้วยท่อขนาดใหญ่ 2 ท่อวางขนานกันภายในอุโมงค์ทดลองขนาดยักษ์ ท่อลำหนึ่งจะทดลองยิงอนุภาคที่มีพลังงานสูงอย่างอนุภาคโปรตอนด้วยความเร็วยิ่งยวดผ่านท่อความเร็วแสงเข้าไปในเครื่องเร่งอนุภาคแบบวงเจาะวงกลมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แล้วเครื่องเร่งอนุภาค LHC จะเป็นตัวเร่งโปรตอนให้มีความใกล้กับความเร็วแสง 99.9999% อีกต่อหนึ่งจะยิงอนุโปรตอนด้วยความเร็วเท่ากัน แต่บังคับให้วิ่งไปในทิศทางตรงข้ามกัน หรือวิ่งไขว้กันรอบท่อที่ขดเป็นวง เมื่อได้ระดับความเร็วและพลังงานที่ต้องการอนุภาคโปรตอนก็จะถูกเบนให้ชนกันบริเวณสถานีตรวจวัดตามจุดต่างๆ ภายในท่อที่อยู่ในสภาพสุญญากาศยิ่งยวด การเคลื่อนที่ของอนุภาคโปรตอนเกิดจากการกำหนดทิศทางของแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งต้องได้รับการรักษาให้คงสภาพไว้โดยใช้ฮีเลียมเป็นสารหล่อเย็นที่อุณหภูมิ ถึง 271 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่หนาวเหน็บกว่าในอวกาศ จำนวนแม่เหล็กที่นำมาใช้ทีนี้ก็มีทั้งหมดทั้งแบบ 2 ขั้วจำนวน 1,232 ตัว แต่ละตัวมีความยาว 15 เมตร มีหน้าที่เบนลำอนุภาคกับอีกแม่เหล็ก 4 ขั้วจำนวน 392 ตัว มีความยาว 5-7 เมตร ทำหน้าที่โฟกัสและบีบลำอนุภาคให้เข้าใกล้กันเพื่อเพิ่มโอกาสการปะทะกัน ส่วนโปรตอนที่ส่งเข้าไปในเครื่องเร่งอนุภาคหรือ LHC นั้นมีจำนวนถึง 2,808 ก้อน แต่ละก้อนมีโปรตอนประมาณ 100,000 ล้านตัวกัน ความยากอยู่ที่ว่าแม้มีจำนวนโปรตอนสูงก็จริง แต่โอกาสพุ่งชนกันมีเพียงน้อยมาก แต่ละก้อนมีโอกาสชนกันได้เพียง 10 ครั้งเท่านั้น โดยภายในท่อ LHC มีโปรตอนวิ่งผ่านวินาทีละ 30 ครั้ง 30 ล้านครั้ง ในอัตราดังกล่าวทำให้กิจการการชนในกันวินาทีละ 600 ครั้ง ทั้งนี้ และหลังจากโปรตอนถูกยิงเข้าไปท่อ LHC แล้วอนุภาคโปรตอนวิ่งวนในได้นานถึง 10 ชั่วโมง คิดเป็นระยะทางได้ 10,000 ล้าน 10,000 ล้านกิโลเมตร เทียบเท่ากับระยะทาง ไปกลับระหว่างโลกกับดาวเนปจูนด้วยความเร็วเร่งระดับด้วยความเร็วระดับใกล้ความเร็วแสงทำให้อนุภาคโปรตอนโคจรรอบ LHC ได้ 11,245 รอบต่อวินาที ทั้งนี้เครื่อง LHC ที่สร้างขึ้นมาสามารถเร่งอนุภาคให้มีพลังงานถึงระดับ 10 ยกกำลัง 12 เทราอิเล็กตรอนโวลต์ หรือล้านล้านอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งไม่มีเครื่องเร่งอนุภาคเครื่องใดในโลกนี้ทำได้มาก่อน พลังงานของอนุภาค ที่ได้นี้มีค่าเป็น 10 เท่าของเครื่องเร่งอนุภาคเทวาตรอน ของห้องปฏิบัติการเฟอร์มิแลบที่ชิคาโกสหรัฐอเมริกา ซึ่งปัจจุบันถูกลดอันดับไปเป็นอันดับ 2 เป็นลำดับ 2 ที่ 8 กุมภาพันธ์ คศ 2007 หรือ พศ 2550 องค์กรเซิร์นได้ติดตั้งแกนแม่เหล็กขนาดใหญ่ ยักษ์ขนาดแม่เหล็กยักษ์ขนาด 1,920 ตันของเครื่องตรวจวัดอนุภาคมีชื่อว่า CMS ซึ่งย่อมาจาก Compact Muon Solenoid ได้สำเร็จโดย ฝังลงไปใต้ดินประมาณ 100 เมตร และเร่งให้เสร็จโดยเร็วเพื่อที่จะให้ทันการทดลองเครื่อง LHC ในเดือนพฤศจิกายนที่ปีเดียวกัน เครื่องชนิดนี้เป็นตัวตรวจวัดอุณหภูมิที่ถูกเร่งจาก LHC ให้มีความแม่นยำในการปะทะมากขึ้นต้องอาศัยความร่วมมือจากนักฟิสิกส์ถึง 1,500 คน นอกจากนั้นยังมีการผลิตเครื่องตรวจวัดขนาดเล็กเพื่อบันทึกข้อมูลการทดลองที่ชื่อว่า Atlas อีกด้วย ความคาดหวังว่าจะค้นพบบิ๊กแบงหรือที่มาของจักรวาล จาก การชนกันของโปรตอนที่มีพลังงานสูงใกล้เข้ามารวมถึงความลับของการกำเนิดมวลแสงสีขาวแสงสีของสสารมืด สมมาตรของจักรวาลหรือการค้นพบมิติพิเศษในอวกาศนอกเหนือจากสี่มิติที่มนุษย์สามารถรับรู้ได้แต่จู่ๆก็เกิดอุปสรรคขึ้นมาอย่างไม่คาดถึง ในช่วงปลายเดือนมีนาคมระหว่างการทดสอบแรงดันระดับสูงเกิดระดับระเบิดขึ้นในอุโมงค์ของห้องปฏิบัติการส่งผลให้แม่เหล็กขนาดใหญ่ตัวหนึ่งของเครื่องอนุภาค LHC เสียหายระหว่างการทดสอบ แรงดันเหตุเพราะความไม่สมดุลของก๊าซฮีเลียมภายหลังได้ตรวจสอบพบว่าด้วยเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุเกิดจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่ผิดพลาดในการออกแบบแม่เหล็กขนาดใหญ่ ซึ่งรับผิดชอบโดยห้องปฏิบัติการ เครื่องเร่งอนุภาคแห่งชาติเฟอร์มิ หรือเฟอร์มิแลบของ ทบวงพลังงานสหรัฐความผิดพลาดนี้เป็นบทเรียนของนักวิจัยที่ต้องมีความรอบคอบมากขึ้นแต่ผลก็ทำให้การเดินเครื่องครั้งใหญ่ของเครื่องเร่งอนุภาค LHC ต้องเลื่อนออกไปจากที่กำหนดไว้เดิม อย่างไรก็ตาม ความผิดพลาดของการคำนวณความสมดุลในการออกแบบทางวิศวกรรมของเฟอร์มิแลบดังกล่าวไม่ได้พลาดแค่ครั้งเดียวแต่ผิดพลาดถึง 4 ครั้งของผลของการทดสอบและระบบตรวจสอบในช่วงปีคศ 1998 ถึง 2002 ในวงเล็บพศ 2541 ถึง 2545 มีจุดที่น่าสังเกตว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือจงใจที่ทำให้เครื่องเร่งอนุภาค LHC ของเซิร์นต้องเลื่อนออกไปอีกขณะเดียวกันที่ทางเฟอร์มิแล็บเองก็มีโครงการเดินเครื่องเร่งอนุภาคเทวตรอนหรือ ซึ่งเป็นคู่แข่งของเครื่องเร่งอนุภาค LHC ด้วยเช่นกัน เพราะต่างฝ่ายต่างต้องการค้นพบอนุภาคฮิกส์ หรือที่สมญาว่าอนุภาคพระเจ้า God Particle ก่อนใคร Higgs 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 หมายถึงอนุภาคที่เกิดใหม่จากการชนของควาร์กและกลูออน ซึ่งอยู่ใน อนุภาคโปรตอนที่ความเร็วใกล้แสงเป็นกุญแจสำคัญในการเชื่อมโยงคุณสมบัติของสสารอันเป็นตัวไขความลับของเอกสารของเอกภพสำหรับอนุภาคพระเจ้า God Particle เอ้ย God Particle หรือ Higgs Boson เป็นทฤษฎีของศาสตราจารย์ปีเตอร์ฮิกส์นักฟิสิกส์ชาวสกอตแลนด์จากมหาวิทยาลัยเอดินบะระที่ว่าอนุภาคฮิกส์ทำให้วัตถุต่างๆมีมวล แล้วก็ทดลองเครื่องเร่งอนุภาค LHC ของเซิร์นก็คือการท้าพิสูจน์ทฤษฎีนี้นี่เอง หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนก็มีข่าวคราวเล็ดลอดออกมาว่า นักฟิสิกส์จำนวนมากของเฟอร์มิแลบได้เก็บข้าวเก็บของออกจากเซิร์นเพื่อกลับไปทำงานให้กับเทวตรอนเช่นเดิมด้วยความหวังว่าเครื่องเร่งอนุภาคเทวตรอนของสหรัฐอเมริกานี้จะพบอนุภาคพระเจ้าได้ก่อนเครื่องเร่งอนุภาค LHC ของเซิร์นเหตุผล เชิงลึกนอกเหนือจากนั้นคือไม่แน่ใจว่าเซิร์นจะเดินเครื่อง LHC เพื่อตามหาอนุภาคพระเจ้าเมื่อใด อีกทั้งความหวาดหวั่นต่อ เสียงล่ำลือว่ามีแนวโน้มที่ LHC ค้นพบอย่างอื่นที่ไม่ใช่อนุภาคพระเจ้า และสิ่งนั้นอาจจะมีอันตรายแฝงอยู่อย่างคาดไม่ถึง แต่ข้อเท็จจริงไม่ปรากฏ จึงได้แต่เดากันไปต่างๆ นานา ต่อมา นักฟิสิกส์แห่งเฟอร์มิแลบได้ร่วมมือกันกับนักวิจัยจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT พัฒนาซอฟต์แวร์ที่ล้ำค่าเพื่อค้นหาอนุภาคพระเจ้า แต่ซอฟต์แวร์ดังกล่าวก็ยังไม่แปลผลออกมาตามที่ต้องการ ส่วนข้อดีก็คือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ขอบข่ายกว้างขวางขึ้นกว่าที่เคยเป็นอยู่ จึงก็มีการค้นพบ จึงได้นำการค้นพบดังกล่าวมาประชุมกัน ฟีโนประชุมเขาเรียกประชุมวิชาการฟีโน 2007 จัดขึ้นเดือนพฤษภาที่เมืองเมดิสันรัฐวิสคอนซินอเมริกา ผลสรุป ก็คือการค้นพบดังกล่าวไม่มีความคืบหน้าไปกว่าที่มีอยู่เดิม 19 ปี 19 ปีเป็นเวลาไม่ใช่น้อยที่นักฟิสิกส์และนักวิจัยของเซิร์นค้นและสร้างเครื่อง LHC เพื่อเป็นเครื่องเร่งอนุภาคที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมาแล้วก็หาคำตอบ เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับการกำเนิดของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ว่าเอกภพและจักรวาลขึ้นมาได้ยังไง แล้วเกิดอะไรขึ้นกับสสารและปฏิสสารหลังการเกิดบิ๊กแบงข้อสังเกตอีกเหล่านี้เปิดเผย ได้ด้วยเครื่องเร่งอนุภาค LHC เพื่อค้นพบฮิกส์หรืออนุภาคพระเจ้าซึ่งเป็นปริศนาไขความลับของต้นกำเนิดจักรวาลทำไมต้องค้นหาฮิกส์หรืออนุภาคพระเจ้า ตอบอย่างง่ายๆก็คือว่า มันก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายเพราะนักฟิสิกส์ได้ค้นพบสสารอื่นๆจนหมดแล้วยกเว้นแต่ฮิกส์คืออนุภาคพระเจ้าเท่านั้น ด้วยทฤษฎีกำเนิดบิ๊กแบงผนวกกับทฤษฎีสัมพันธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ทำให้มีความเชื่อว่าหลังจากเกิดบิ๊กแบงแล้ว อนุภาคกำลังร้อนสุดขีด จึงได้จำลองสถานการณ์ดังกล่าวขึ้น ที่อนุภาคโปรตอนชนกันในเครื่องเร่งอนุภาค LHC นั้น ก็มีอนุภาคสูงถึง 100,000 เท่าของใจกลางดวงอาทิตย์ เหตุที่ต้องเร่งให้อุณหภูมิสูงถึงขนาดนี้ก็เนื่องจากการให้โปรตอนและนิวตรอนปลดปล่อยควาร์กออกมาเพื่อจะได้ศึกษาสถานะของควาร์กที่ขยายตัวและเย็นตัวลงกลายเป็นอนุภาคที่ประกอบเป็นสสารดังเช่นในปัจจุบันได้อย่างไร อ้าวได้อย่างไร อนุภาพ ทางนี้อนุภาคที่ปะทะกัน ทำให้เกิดควาร์กชนิดต่างๆ มากมาย แต่มักสลายตัวไปอยู่ในรูปอื่นๆ อย่างรวดเร็วจึงต้องมีอุปกรณ์เทคโนโลยีอื่นๆ เป็นส่วนประกอบควบคู่กับเครื่องเร่งอนุภาค LHC ไม่ว่าสถานีตรวจวัดอลิสตรวจวัดสถานะพลาสมาควาร์กกวน สถานีตรวจวัดอนุภาคแอตลาสเพื่อตรวจหาอนุภาคพระเจ้าในมิติพิเศษและอนุภาคที่ก่อตัวเป็นสสารมืดมีนักวิทยาศาสตร์ทำงานอยู่ในสถานีนี้มากกว่า 1,700 คน สถานีตรวจวัดอนุภาค CMS เป็นเครื่องตรวจวัดอนุภาคที่สร้างขึ้นด้วยขดลวดแม่เหล็กขนาดใหญ่ ซึ่งสร้างให้เกิดสนามแม่เหล็กได้มากกว่าโลก 100,000 เท่า จำนวนนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานที่นั่นก็มีอยู่ประมาณ2มีมากถึง 2,000 คนจาก 150 สถาบันใน 37 ประเทศ สถานีตรวจวัด อนุภาค LHCb ทำหน้าที่เป็นพิเศษในการศึกษาอนุภาคที่เรียกว่า Beauty Quark เพื่อสังเกตความแตกต่างเล็กน้อยระหว่างสสารกับปฏิสสาร ผู้ที่คิดค้นอนุภาคพระเจ้าก็คือปีเตอร์ฮิกส์ศาสตราจารย์กิตติคุณ จากมหาวิทยาลัยเอดินบะระแห่งสหราชอาณาจักร ซึ่งเชื่อว่าอนุภาพนี้มีอยู่จริงในจักรวาลแล้วก็นำเสนอต่อนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกในปีค.ศ. 1964 แล้วก็ได้ปรากฏในข้อมูลของการทดลองเด่นชัดที่ผ่านมาศาสตราจารย์ปีเตอร์ฮิกส์หวังอย่างยิ่งว่าตนเองจะมีชีวิตยืนยาวพอจะได้เห็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่โดยปัจจุบันเขามีอายุ 81 ปีแล้ว 81 ปีปี 2012 ตอนนี้เหรอ ตอนนี้มันปี 2022 10 ปีก็น่าจะ90 กว่าปี 30 มีนา2 ค.ศ. 2010 ถือเป็นวันประวัติศาสตร์ของบรรดานักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์และนักจักรวาลวิทยาแห่งเซิร์นเนื่องจากอนุภาพลำแรกถูกลำเลียงเข้าสู่เครื่องเร่งอนุภาพ LHC และปล่อยออกมาด้วยความเร็วสูง ซึ่งเกิดชนกันที่พลังงานรวม 7 เทราอิเล็กตรอนโวลต์หรือ 7 ล้านล้านเทราอิเล็กตรอนโวลต์การชนของอนุภาพภายในเครื่องเร่งอนุภาพเกิดขึ้นวินาทีละ100 ครั้งเกิดเป็นบิ๊กแบงขนาดใหญ่และตลอดสัปดาห์ของการเดินเครื่องเร่งอนุภาพ LHC ทำให้เกิดบิ๊กแบงมากกว่า 10 ล้านครั้ง แต่ก็ยังไม่พบฮิกส์หรืออนุภาพพระเจ้านายเจมส์กิลลี่โฆษกของเซิร์นได้ออกมากล่าวข่าวแถลงข่าวว่าเครื่องเร่งอนุภาพ LHC ทำงานได้มีประสิทธิภาพเกินคาดโดยหลังจากการเดินเครื่องของ LHC จะมีนักวิทยาศาสตร์ทำหน้าที่จับตาดูปฏิกิริยาทั้งมวลแล้วก็เศษซากที่เกิดขึ้นรวมถึงความสมมาตรทางธรรมชาติแล้วก็นำมาวิเคราะห์ประมวลข้อมูลทั้งหมดแล้วก็คงต้องใช้เวลาพอควรกว่าจะค้นพบอนุภาคพระเจ้าขณะเดียวกันทางด้านห้องปฏิบัติการเฟอร์มิแลบของกระทรวงพลังงานก็เดินเครื่องเร่งอนุภาพเทวตอนเช่นเดียวกันก็ข้อมูลที่ได้หลังจากปะทุอย่างรุนแรงของเทวตอนแสดงให้เห็นถึงอนุภาพฮิกส์ถึง 5 ตัวที่มีมวลเท่ากันแต่มีประจุไฟฟ้าต่างกันโดย 3 ตัวคาดว่าจะมีประจุเป็นกลาง ตัวหนึ่งเป็นประจุเป็นลบอีกตัวหนึ่งประจุเป็นบวกนั่นหมายความว่าอนุภาพพระเจ้ามีถึง 5 เวอร์ชันอย่างไรก็ตามเฟอร์มิแลบยังคงต้องศึกษาต่อไปแต่ถือว่ามีความคืบหน้ามากกว่าเซิร์นต่อการค้นหาหลุมดำทำได้ยากยิ่งและในวงการดาราศาสตร์ปัจจุบันยังไม่มีวิธีการค้นหาหลุมดำได้แต่ค้นหาปรากฏการณ์หลายประการที่บ่งบอกว่าหลุมดำมีอยู่จริงตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของนักวิทยาศาสตร์เอกอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งถือว่ามีความแม่นยำสูงและเชื่อถือได้ก็มีคำถามตามมาอีกเช่นกันว่าหลุมดำเป็นอันตรายที่มีอยู่จริงในธรรมชาติหรือเป็นเพียงคำตอบสมการของไอน์สไตน์ส่วนศาสตราจารย์ด้านจักรวาลวิทยานักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงอย่างสตีเฟนฮอว์กินและ นักฟิสิกส์ที่ชื่อโรเจอร์ เพนโรสบอกว่าหลุมดำสามารถก่อตัวในเอกภพใดๆก็ได้ในขั้นที่เรียกว่าวิชาแรงโน้มถ่วงควอนตัมบอกเลยว่าหลุมดำจิ๋วเป็นหลุมดำขนาดเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ในวัตถุต่างๆในโลกของเราหรือแม้แต่ในตัวเราเองก็ได้ทฤษฎีหนึ่งบอกว่าหลุมดำน่ะอาจเกิดขึ้นจากการชนกันที่มีความหนาแน่นมากพอด้วยเหตุผลที่ว่าหลุมดำสามารถนำเอามวลใดๆหรือหลุมดำจิ๋วมาสร้างก็ได้ ไม่ว่ามวลนั้นจะมีพลังงานต่ำเพียงใดก็ตามแม้ว่าการเกิดหลุมดำ ในทฤษฎีนี้จะเป็นเพียงการคาดเดาของผู้เกี่ยวข้องแต่โอกาสและความน่าเชื่อถือ จะ ความน่าจะเป็นก็มีไม่น้อยคงต้องรอดูผลรายงานจากการเดินเครื่องเร่งอนุภาคขนาดใหญ่หรือ LHC ของเซิร์นในเวลาอันใกล้นี้ปัจจุบันมีการค้นพบหลุมดำในจักรวาลอย่างน้อย6แห่งหนึ่งในจำนวนนั้นอยู่ใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรานั่นเองดร.ชัยวัฒน์คุป ประตะกุลบอกไว้ว่า ดูเหมือนโลกจะโชคดีแม้ดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะ ของเราจะอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกก็ตามแต่อยู่ไกลจากศูนย์กลางกาแล็กซี่มากโดยระบบสุริยะของโลก ของใกล้บริเวณขอบนอกของทางช้างเผือกและอยู่ในบริเวณที่กลุ่มดาวไม่หนาแน่นแม้ว่าขณะนี้โลกยังคงปลอดภัยดีจากภัยของหลุมดำแต่ก็ไม่ควรประมาทเนื่องจากปัจจุบันมีการค้นพบแหล่งกำเนิดรังสี X ที่มีแนวโน้มเป็นหลุมดำอยู่หลายแห่งจึงไม่ควรวางใจเสียทีเดียวหลุมดำเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปลกประหลาดคือเป็นเทหวัตถุในเอกภพที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมากเป็นแรงดึงดูดสูงมากทีเดียวขนาดที่เรียกว่าเป็นค่าอนันต์คือไม่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้แล้วก็แรงดึงดูดดังกล่าวรุนแรงมาก สามารถดูดกลืนทุกสรรพสิ่งความรุนแรงอยู่ในระดับที่ว่าหากมีวัตถุใดตกลงไปแล้วจะถูกแยกออกเป็นชิ้นๆกล่าวกันว่าหากใครตกลงไปไม่มีทางหาทางออกเจอเลยเนื่องจากหลุมดำเนี่ยมันมืดมิดสนิทจนไม่มีอะไรออกจากอาณาบริเวณของหลุมดำได้แม้แต่แสง จึงมองไม่เห็นใจกลางของหลุมด้วยเหตุนี้เองการค้นหาหลุมดำจึงไม่ใช่เรื่องง่ายนะขณะที่นักวิทยาศาสตร์สาขาต่างๆก็ขมักเขม้นค้นคว้าเพื่อขจัดข้อสงสัยเรื่อง เอกภพและดาราจักรทั้งหลาย รวมถึงหลุมดำอีกฟากหนึ่งของโลกมีคำตอบของเรื่องราวเหล่านี้ไว้ทั้งหมดแล้วเป็นสิ่งซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนและมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกครบถ้วนตั้งแต่การกำเนิดโลกกำเนิดมนุษย์กำเนิดจักรวาลขนาดและลักษณะของจักรวาล ในหนังสือ โลกทีปนี ของพระธรรมธีราจารย์มุนีวิสารญาณวโรและข้อเขียนของดร.จตุพรวิชิตสะน้อยในหนังสือเรื่องความลับของจักรวาล จาก พระพุทธเจ้าสู่เซิร์นได้บ่งบอกถึงลักษณะของหลุมดำเทียบกับ โลกนรกขุมหนึ่งดังนั้นพระพุทธองค์ก็ตรัสว่ายังมีนรกขุมพิเศษอีกขุมหนึ่งที่เรียกว่าโลกันนรกเนี่ยเป็นขุมที่ยิ่งใหญ่มากเป็นชั้นที่ลึกที่สุดแล้วก็มีความแปลกประหลาดและแตกต่างกับทุกกว่าทุกขุมเพราะ โลกันตะนรกเป็นดินแดนที่อยู่นอกจักรวาลตั้งอยู่ระหว่าง ช่องว่างของโลกจักรวาลสามโลกโลกันตะนรกแห่งนี้มีสภาพมืดมนยิ่งนักลึกที่สุดและมืดสนิทที่สุดแสงดาวแสงเดือนและแสงตะวันส่องไปไม่ถึง เป็นสถานที่อันมืดมิดมืดมนไม่สามารถใช้จักษุวิญญาณเปรียบปานเช่นคนหลับตาในคราวเดือนดับฉะนั้นคำอธิบายก็คือหลุมดำในอวกาศที่นักวิทยาศาสตร์กำลังค้นหาคำตอบอยู่นั่นเอง พระพุทธองค์ตรัสไว้ อีกว่าไม่ได้มีพระอาทิตย์พระจันทร์และโลกเพียงดวงเดียวแต่ยังมีอีกจำนวนมากจักรวาลก็ไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวแต่มีจักรวาลอยู่อีกหลายหมื่นแสนจักรวาลจนประมาณไม่ได้แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในจักรวาลอื่นจริงสิ่งที่น่าฉงนก็คือพระองค์รู้เรื่องเหล่านี้ได้อย่างไรทั้งที่เมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้วยังไม่มีกล้อง ที่มีกำลังขยายสูงเพื่อส่องทางส่องท้องฟ้าอย่างปัจจุบันแต่ทรงทราบแม้ตำแหน่งที่ตั้งของหลุมดำและอธิบายการกำเนิดของบิ๊กแบงได้อย่างถูกต้องดังที่กล่าวมาแล้วว่าการทดลองของเซิร์นเพื่อหาอนุภาคพระเจ้าเนี่ยเป็นการนำอนุภาคโปรตอนที่มีขนาดเล็กส่งเข้าไปในเครื่องเร่งอนุภาคขนาดยักษ์ที่ขดตัวเป็นวงกลมให้มีการปะทะเพื่อดูว่าหลังการชนแล้วจะมีอนุภาคใดเกิดขึ้นโดยที่นักฟิสิกส์วิทยาศาสตร์แห่งเซิร์นออกมาบอกว่าแม้เครื่องเร่งอนุภาค LHC มีขนาดใหญ่มากก็ตามแต่อนุภาคโปรตอนที่ส่งเข้าไปมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับ ขนาดของดาวฤกษ์ฉะนั้นหากเกิดหลุมดำขึ้นจริงก็จะมีขนาดเล็กจิ๋วตามทฤษฎีของฮอว์กินส์ นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษได้คำนวณไว้ว่าหลุมดำขนาดจิ๋วที่เกิดขึ้นจะมีการระเหิดหรือการสลายตัวภายในเสี้ยววินาทีหรือประมาณ 10-15 วินาทีเท่านั้น อีกทั้งมีการคำนวณและประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดอันตรายไว้แล้ว นักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ทั้งหลายยังออกมายืนยันว่าหลุมดำถือว่าน้อยมากจนไม่น่ากลัวเลยสักนิด แต่ในความเป็นจริงหากผลที่ได้เป็นไปตามคาดอะไรจะเกิดขึ้นตามมาและอันตรายเป็นรูปแบบใด ถึงแม้บอกไปว่ามีหลุมดำจิ๋วก็ตาม เพราะหลุมดำจิ๋วหรือที่ว่าหลุมดำควอนตัมเนี่ยแหละคือหลุมดำที่เกิดขึ้นในยุคเริ่มแรกของเอกภพ ถ้าเซิร์นจำลองเอกภพย่อส่วนแล้วเกิดหลุมดำย่อส่วนขึ้นมา จะมากหรือน้อยเท่าใดก็ยังไม่รู้มีใครรู้ แต่ว่ากลุ่มดำระเหิดหายไป ลองคิดเล่นๆก็ได้ว่าในระหว่างนั้น หลุมดำจะดูดกลืนอะไรไปบ้าง ส่วนข้อมูลทางด้านจักรวาลวิทยาจากการสื่อจิตกับคลายของอาจารย์สถิตธรรมได้รับคำตอบว่าที่จริงแล้วการทดลองของเซิร์นเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายมากหากควบคุมไม่ได้มีปฏิกรณ์นิวเคลียร์รั่วไหลเกิดสารตกค้างหรือทำให้ความไม่สมดุลแม้แต่น้อยเพียงนิดเดียว คือทำให้เกิดความไม่สมดุลแม้แต่เพียงน้อยนิดจะมีผลมากต่อดาวเคราะห์โลกก็ทำให้โลก สร้างทำให้โครงสร้างของสนามพลังงานความถี่โลกเสียสมดุลมากเกินไปถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวของมนุษยชาติทีเดียวคาร์ลบอกว่าชะตากรรมของโลกอยู่ที่มนุษย์ถ้ามนุษย์ถอดรหัสได้ว่าจิตมนุษย์เปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงจักรวาลมนุษย์จะสามารถกำหนดอนาคตของโลกและมนุษยชาติได้ในทางตรงข้ามถ้าไม่เข้าใจ แล้วให้ความรู้ให้ความไม่รู้เกิดขึ้น แล้วทำโน่นทำนี่ไปอย่างเช่นการทดลองของเซิร์นชะตากรรมของมนุษย์และโลกก็จะใกล้เข้ากันทุกที หนทางช่วยเหลือที่องค์การ USO ปฏิบัติก็คือการทำสมาธิเพื่อกู้โลกให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อช่วยคลี่คลายพลังงานที่ตกค้างได้เช่นกัน กับกลุ่มราชาโยคะกลุ่มนีโอ แล้วก็ล่าสุดกลุ่มเต้าเต๋อซินซี ซึ่งมีแนวคิดประสานแนวคิดต้านปรัชญากับทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ฝึกฝนกายใจและยกระดับจิตวิญญาณ แบ่งปันธรรมะ และความสุขมีนโยบายรับใช้สังคมโดยไม่หวังผลตอบแทนและถือเป็นบุญคุณ ได้รวบรวมสมาชิกนับพันคนไปทำสมาธิเพื่อแก้ ภัยพิบัติ ซึ่งการทำสมาธิ และเปิดสนามพลังจะช่วย เปิดย่านความถี่ให้เกิดความสมดุลขึ้นและปรับพลังงานต่อเนื่องไปยังระบบต่างๆในจักรวาลให้สมดุลขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามหลุมดำและจักรวาลก็เป็นปริศนาลี้ลับและเป็นเรื่องมหัศจรรย์ให้นักวิทยาศาสตร์หาทางพิสูจน์กันต่อไป เดี๋ยวต่อ อันนี้คืออะไรรอยเลื่อนเปลือกโลกฉนวนพสุธากัมปนาดวงอาทิตย์ก่อกำเนิดเมื่อ 6,000 ปีมาแล้ว อีกประมาณ 2,000 กว่าล้านปีโลกก็เกิดตามมา ถ้าถามว่าโลกและจักรวาลเกิดขึ้นได้อย่างไรนักวิทยาศาสตร์ ทั้งหลายคงอ้อมแอมตอบแท้จริงแล้วไม่รู้จะตอบอย่างไรได้ตั้งแต่สมมุติฐานขึ้นมาแล้วก็มีความน่าจะเป็นที่ยอมรับได้มากที่สุดก็คือทฤษฎีบิ๊กแบง ส่วนที่ยังถกเถียงกันอยู่ก็คือจักรวาลมีขอบเขตหรือไม่มีขอบเขตกันแน่รวมถึงทฤษฎีสัมพัทธภาพตามการนำเสนอของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ปี 1905 หรือ 2448 ผู้พลิกโฉมหน้าควอนตัมฟิสิกส์แนวทางใหม่โดยทฤษฎีทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจเรื่องการอวกาศได้ดีขึ้นโดยเฉพาะการกำเนิดของเอกภพจักรวาลหรือเอกภพเริ่มต้นจากการระเบิดของมหากัมปนาตบิ๊กแบง เมื่อประมาณหมื่นล้านปีถึง 15,000 ล้านปีก่อนเป็นการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้เกิดอุณหภูมิของ ของจุดระเบิดสูงถึง 10 ยกกำลัง 32 องศาแคลเซียสหรือ 273 องศาเซลเซียส สิ่งที่ตามมาก็คือพลังงานอันมากมายมหาศาลจึงเกิด สิ่งที่ตามมาก็คือพลังงานมากมายมหาศาลจึงเกิดการคาดคิดคำนวณ หลังการระเบิดความร้อนลดลงอย่างรวดเร็วแต่ก็มีสสารและอนุภาค หลากชนิดเกิดตามมาเมื่อจักรวาลอายุเพิ่มขึ้นอุณหภูมิลดลง มากยิ่งขึ้นกลุ่มมวลสารอันได้แก่ก๊าซกลุ่มก๊าซและฝุ่นขนาดยักษ์ที่มีชื่อว่าเนบิวลา ก็จับตัวกันแน่นขึ้นยุบพองตัวขึ้นบางสลับกันอย่างนี้ท่ามกลางความมืดมิดของอวกาศแล้วก็หมุนรอบตัวเองช้าๆเมื่อเวลาผ่านไปนับล้านปีการหมุนวนเข้าสู่ ศูนย์กลางของเนบิวลาก่อให้เกิดมวลที่ขนาดใหญ่คล้ายลูกบอลสีแดงขนาดยักษ์เกิดเป็นดาวดวงใหม่คือดวงอาทิตย์ได้แผ่ความร้อนแสงสว่างและแรงดึงดูดแห่งห่างออกไปประมาณไปราว 13,000 ล้านกิโลเมตรจากนั้นโลกก็ได้ถือกำเนิดตามมาพร้อมกับดาวอังคารดาวพฤหัสและดาวเคราะห์อื่นๆในระบบสุริยะจักรวาลถือได้ว่ามีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเมื่อ 4,600 ปีที่แล้วโลกของเรายังไม่เป็นลูกกลมๆอย่างปัจจุบันเป็นแร่ธาตุและกลุ่มก๊าซฝุ่นละอองที่เกิดจากการระเบิดโนวาหรือ ของดวงดาวและกาแล็กซีที่แตกต่างไปเป็นสะเก็ดดาวเมื่อถูกแรงดึงดูดมหาศาลทำให้รวมตัวกันเป็นขนาดใหญ่ อีกทั้งหลังจากถูกชนและถูกกระแทกจากดาวเคราะห์อื่นๆถึง 6 ครั้งทำให้โลกมีมวลสารและขนาดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมการอัดตัวของสสารและการสลายตัวของ กัมมันตภาพรังสีภายในโลกก่อให้เกิดความร้อนเมื่อโลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นเหล็กที่เป็นโลหะที่มีมากขึ้น มากถึง1 ใน 3ของโลกมวลรวมโลกจึงหลอมละลายรวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่จมสู่ใจกลางโลกกลายเป็นแกนโลกสสารที่เบากว่าจำนวนหินจำพวกหินแข็งลอยสู่ด้านบนพอเย็นตัวลงก็กลายเป็น เปลือกโลกอ่ะเอาไว้เท่านี้ก่อนค่อยมาต่อใหม่นะคะ